สลัดบุตรลีดูแลค
ลีดูค่ะ
ู
ลองตูลีนูนะคะเราอยู่ที่เหล่าหูไล่ยุยเรามาแลกกู้เหล่าหูกันแบบไล่กุยไล่กุยเลย
เจ๊แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ขอเบรกนิดนึง
ทำไมหรอ
ไม่ได้มีแต่เก้งกวางนะที่ดูช่องเราอ่ะ
อ้าวเหรอ
มึงนึกถึงคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอีเจ๊
อ่ะโอเคกันภาษาปกติเนาะ สวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ เรามาแก้แบบไกลกันเลยทีเดียว
ซึ่งฉันก็จะถามเธออยู่เหมือนกันเพราะว่าทางผ่านแบบเป็นป่าเป็นเขาใดๆกูบอกตรงๆว่ากูกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะวันนี้นอกจากมาเขาใหญ่เรามาแก้เหงาแล้วอะฉันก็เหมือนเดิมเลยฉันใจดีฉันมีหนุ่มหล่อกล้ามแน่นตัวขาวหล่อตี๋ดี รออยู่ค่ะ
พูดนี่คือมั่นใจมาก
มั่นใจเลย
คือถ้าไม่ดีจริงกูกลับเลยนะเจ๊
ถ้ามึงกลับตอนนี้นะหล่อนร้องไห้กลับกรุงเทพได้เลยจ้ะหล่อนจะเสียใจอย่างแน่นอน
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
ไม่เอามาฉันเอาให้ไปรอที่ควรจะรอแล้ว
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวเราไปเจอเขา
ข้างใน
โอเค
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ปากทางขึ้นเขาใหญ่นะคะเราก็เลยมาแบบมาแวะกันที่นี่ก่อนเลยกับชนบทคาเฟ่ มาเป็นทางผ่านพอดี
แวะเติมพลังกันสักนิดนึง
ขอแวะทานกาแฟทานน้ำให้หายเหนื่อยเดี๋ยวไปสู้กันข้างในต่อ
หมายความว่ามันยังอีกยาวไกลเหรอคะเจ๊
อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นที่จะขึ้นเขาใหญ่
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินจิบจิบคอแห้ง
ได้
เข้าห้องน้ำเนาะ
ได้ค่ะแล้วก็พาชมบรรยากาศรอบๆของชนบทคาเฟ่แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันดีกว่าจ้า
ไปทางไหนอะ
ทางนี้
ฮะ
เอาเหรอตายแล้วมันก็เพิ่งเคยมาใครจะไปรู้
แต่เมื่อกี้ก็เดินมาทางนี้นะ อยู่กันที่ไหนคะพี่แบงค์
อ๋อตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยไร่ศุภิสรานะคะกลางเขาใหญ่
แต่ว่า
บรรยากาศดีดีสุดๆนี่มองไปเป็นทุ่งหญ้าเป็นทิวเขาโอ้โหอย่างที่ฉันบอกเธอไปว่ามาแก้เหงาไกลๆกันแบบนี้ทั้งที่เนี่ยเราไม่ได้มากันสองคนหรอก
ซึ่งฉันจะถามเธอเหมือนกันว่าเขาว่าจะมาตอนไหนไปมาตั้งหลายที่แล้วนะฉันยังไม่เจอเลย
หาแถวเนี้ยมาเลยหนุ่มหล่อกล้ามนั่นฉันเตรียมไว้ให้เธอ
เขาอยู่ตรงนี้หรอคะ
ลองเรียกเดี๋ยวเขาก็มา
ให้คุณรู้จักเขาก่อนว่าเขาคือใครเนาะ
ถ้างั้นไปพบกับเขาเลยนะคะป๊อปปี้รัชพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงหล่อกล้ามแน่นสมชื่อไหม สมคำล่ำลือปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
น่าจะแก้เหงาเราได้ดี
เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่แก้เหงากับเราแบบทั้งวันเลยอ่ะอยากให้ป๊อปปี้พูดถึงผลงานที่ผ่านมาก่อนดีกว่า แนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครอะไรยังไง
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกครับ คนหล่อหาไม่ยาก แต่ถ้าหาคนหล่อมากๆ มีผมคนเดียวครับ
ว้าว
นะฮะกับผลงานที่ผ่านมานะฮะก็ทำดูมันดินะครับผมรายการเนาะแล้วก็มี The Face Men Thailand Season 2 นะครับแล้วก็มีซีรีส์
ฉันดู
YRU แล้วก็มี YYY มันเวอร์นะครับผมที่ผ่านมานะคือทุกอย่างมันมีความแตกต่างหมดเลยนะทั้งสี่ผลงานที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนกันเลย
ใช่ ดูมันดิก็รายการผู้ชายผู้ชาย
ใช่ครับ
ผู้ชายแบบผู้ชายแบบไปเที่ยวกันเลย
ไปเที่ยวผู้ชายด้วยกัน
The Face ก็คือประกวดนายแบบเลย
ประกวดเลยคือเดินแบบ
นิ่งๆขรึมๆหล่อๆเลย
หล่อหล่อเท่ๆที่เห็นเป็นที่โด่งดังก็คือนั่งช้างถูกไหม
ใช่
ช็อตนั่งช้าง
นั่งช้างคือแบบตราตรึง
ช็อตตาตรึง
จริง
เอาไปเลย เอาไปเลย
แบบได้ดูไหมครับนี่
ดู
เป็นยังไงตอนนั้น
สยบช้างได้ดีมากแบบนิ่งอะไรขนาดนั้น
เขาได้ชนะแคมเปญนี้ด้วยเปล่า
ใช่ใช่
ฉันจำได้
โชคดีช้างพาชนะครับผม
แล้วก็ซีรีส์ YRU ซึ่งฉันก็ดู
อันนั้นก็พูดไม่รู้เรื่อง อันนั้นก็เล่นใหญ่
ตอนเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยเหมือนตอนเนี้ย
จะบอกว่าเล่นใหญ่จริงๆในซีรีส์คือแบบเต็มที่มาก
ใช่ฮะ
แล้วก็
จ้างร้อยให้ล้าน
YYY นี่ก็เปลี่ยนเป็นอีก character หนึ่งเพราะว่าเป็นเจ๊ปอปลา
อันนั้นน่ะเล่นทำไมวายวายอ่ะ
อันนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออ แกงแขกรับเชิญฉันเหรอ
พี่เขาเอาเรื่อง
หยอกหยอกที่ผ่านมาคือประมาณนี้ที่ผ่านมาเนอะเดี๋ยวจะมีอนาคตเรื่อย
ใช่มันก็จะเดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อยๆครับผม
ๆอ่ะโอเค วันนี้อย่างที่บอกว่าเราอยู่ที่ไร่ศุภิสรา
ครับ
นี่ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของที่นี่เหรอคะ
เป็นลูกเจ้าของที่นี่แล้วกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นลูกเจ้าของที่คอยดูแลลูกค้าที่มาที่นี่
เป็นฝ่าย PR ต้อนรับมาใดๆอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม ตรงที่ยืนเนี่ยก็คือวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุดนะสำหรับผมนะข้างหลังเนี่ยคล้ายๆกับทุ่งหญ้าสวาน่าหันซ้ายไปจะเห็นไฮยีน่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เหรอล้อเล่นไอ้ยา
แล้วก็คือง้างมือเร็วมากเลยเมื่อกี้
แต่ว่าไปคือมันสวยจริงๆนะคุณแต่คือมองไปคือแบบเขียวแบบสบายหูสบายตามากอ่ะไหนๆวันนี้เราอยู่ที่นี่แล้วป๊อปปี้พาพวกพี่ทัวร์ไร่หน่อยได้ไหม
เอาเป็นถั่วลิสงหรือเป็นถั่วฝักยาวครับ
เป็นถั่วลันเตาได้ไหม
เดี๋ยวบอกแม่ให้ทำให้ครับเราเล่นเดี๋ยวผมพาทัวร์ที่นี่
ได้เดี๋ยววันนี้พี่สองคนจะเป็นลูกทัวร์เลยป๊อปปี้อยากไปไหนทำอะไรพาไปไหนเดี๋ยวไปหมดเลย
โอเค
เราเริ่มจากห้องนอนกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
ข้างนอกก่อนแล้วค่อยแวะเข้าห้องนอนที่
เอ อ
ใจร้อนนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับมาตามมาเลย คือตรงนี้ครับมันจะเป็นบริเวณที่วิวทิวทัศน์ที่เห็นรอบด้านเลย360องศาเลย
โอ้จริงจริง
ใช่ไหมถ้ามองปุ๊บอาจจะมีซ้ายนิดหน่อยที่เป็นบ้านพักแต่ด้านหน้าจะเป็นแบบเขาล้อมเลย ครับผม
ด้านหน้าก็มีเขาด้านหลังก็มีเขาวิวค่อนข้างดีเลยทีเดียว
จะมีพวกเราอะเนาะ
ว้าย
ตายแล้ว
คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าปอปอมีแบบเป็นเหมือนที่พักอะไรอย่างเงี้ยทำมานานหรือยังตรงเนี้ย
อุ้ย จริงๆเหรอครับตรงนี้ผมทำมาประมาณ3ถ้าทำเป็น รีสอร์ทจริงๆเนี่ยประมาณ 4-5 ปีละ
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยเวลาบ้านผมเวลามาปาร์ตี้ปีใหม่ทีนึงก็จะขึ้นมาจัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาปีละ2ครั้งเต็มที่สมัยก่อนนะ
ก่อนที่จะเป็นรีสอร์ทแบบเต็มตัวใช่ไหม
ใช่เพราะแต่ก่อนทำเป็นบ้านพักมาก่อนดังนั้นอ่ะการที่ทรงบ้านหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเราทำขึ้นมาเพื่ออยู่เอง
ก็เหมือนเรามาปลูกบ้านต่างจังหวัดปกติอยู่กันเองอะไรอย่างนี้
แล้วค่อยมาทำเพิ่มทีหลังเอา
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักประมาณไหนอ่ะเพราะว่าเราอ่ะขับมาเอาจริงๆมันไกลมากนะตอนนี้อยู่ตรงไหนก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ไร่ศุภิสรา เขาใหญ่ครับจะเป็นช่วงของอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างวังน้ำเขียวกับโป่งสลอง
อ๋อ
ก็คืออีกนิดนึงก็ไปวังน้ำเขียวแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่อยู่ใน
เลยไปหน่อยก็เป็นวังน้ำเขียว
แต่ตอนนี้คือยังอยู่ในฝั่งอุทยานเขาใหญ่อยู่
ใช่ในโซนนี้ทั้งหมดครับแล้วก็จะมีแบบว่าสถานที่เที่ยวรอบๆค่อนข้างโอเคเดินทางก็ไม่มานะ20 นาทีก็ถึงอะไรเงี้ยหลายๆที่
จริงๆใครชอบเงียบอะที่เนี่ย work เพราะว่า
ใช่
เงียบแบบเพราะว่าเรานั่งมาก็คือระยะทางประมาณนึงเลยนะถึงได้ถามว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีนักท่องเที่ยวรู้หรือเปล่าว่ามีที่พักอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนนะแต่ก่อนเขาเรียกว่าคนผ่านมาไม่เห็นนะ หลังๆผมก็เลยเปิดไฟแล้วก็ทำให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเปิดไฟให้มันสว่างขึ้นนักท่องเที่ยวก็เลยขึ้นมาถามแบบเฮ้ยที่นี่มีที่พักให้เราไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าพอทำบริการแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วลูกค้ามาประทับใจก็รู้สึกว่า ดีมาทำธุรกิจนี้มันก็สนุกดีแล้วก็แบบได้อะไรดีๆจากลูกค้าอีกเยอะเหมือนกัน
จริงเพราะว่าคนเวลาเราเที่ยวเราไม่ได้ต้องการความหวือหวาพอพูดถึงเขาใหญ่อะเราก็นึกถึงการพักผ่อนถูกปะอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจ
เนี่ยอย่างลานตรงนี้ก็แบบกว้างๆเหมาะกับแคมปิ้ง
ใช่ครับ
กางเต็นท์นอนได้อะไรได้ถูกไหม
ทุกปี
เดี๋ยวเราต้องลอง
ทุกปีเลย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวคืนนี้เราทำกิจกรรมตรงนี้
โอ้ยแต่จริงๆคอนเซ็ปต์เขาดีนะคือเหมือนกับแบบว่าเป็นเริ่มต้นของความอบอุ่นของ family อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่มาท่องเที่ยวได้ด้วย
เรามาพูดถึงคอนเซปต์รายการกันดีกว่าว่ารายการของเราอ่ะมันเหงาอ่ะป๊อปปี้เนี่ยเหงาไหม
ผมเหรอไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยเหงาเลยเหรอ
เอาจริงๆผมเหงาไหมเหรอถ้าอยู่คนเดียวอ่ะจริงๆผมเป็นคนที่จัดการกับความเหงาตัวเองได้ดีนะ
ไม่รู้จัดการยังไงถ้าสมมติเหงาเราทำอะไร
ไม่รู้พวกพี่เคยไหมนะกินบุฟเฟ่ต์คนเดียว
อันเนี้ยไม่เคย
เคย
ชาบูอ่ะเป็นไหม
เป็น
อันนี้ฉันไม่เคย
จริงเหรอ
อยากกินก็คือไปเลยไม่ถามใครไม่ชวนใครด้วยเดินเข้าร้านเลย
ใช่แบบถ้าเดินปุ๊บรู้สึกว่าอยากกินร้านนี้ว่ะแล้วไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะเข้าเลยเนี่ยกินคนเดียวใช่ไหมผมกินคนเดียววันหลังแยกกันกินกันดีแล้ว
อ้าวไอ้ห่า
ไม่คือบุฟเฟ่อะเราไม่เคยแต่ถ้าเรากินข้าวคนเดียวอะหมายถึงแบบเป็นฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยเรากินประจำคนเดียว
อันนั้นเป็น
ปกติแบบบุฟเฟ่อะรู้สึกว่าเฮ้ยกินบุฟเฟ่มันก็ต้องแบบอย่างน้อยสองว่ามันต้องแบบ enjoy eating แล้วแบบเมาด้วยการจัดการความเหงาก็คือแบบเราจัดการได้ดีเลยเราไม่รู้สึกว่ามันแบบเหงาหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ปะ
จริงๆรู้สึกไหมคือด้วยความที่เรารู้สึกแหละเราถึงได้ทำในสิ่งแบบนี้
อ๋อ
อาจจะแบบรู้สึกว่าแต่จริงๆเราเป็นคนที่แบบไม่เป็นไรนะเราก็ไปทำอะไรในส่วนของเราก็ได้เราต้องอยู่คนเดียวได้เราต้องสนุกของเราได้อะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยซีเรียสกับมันมากเท่าไหร่จริงๆนะเนี่ยผมมีอีกหนึ่งวิธีทำให้หายเหงา
ยังไงคะว่าไป
ไอ้เหาหงายอะนะ
อ้าว
มาดักมุกผมทำไมอ่ะ
แล้วมาหักแบบนี้แล้วแขกจะเขาได้ยังไงอ่ะแม่
เขาจะเล่นอันนี้เหรอ
โอ้
เหมือนคนทางเดียวกันไงมันอ่านเกมกันออก
เดียวด้วยเดียว
แล้วนั่นคืออะไร
โกรธอ่ะโกรธอ่ะอันนี้คือแคมเปญขี่ช้างไง
ใน The Face
ใช่ฉันรู้แต่นึกว่าเห็นเอามาตั้งก็เลยนึกว่าแบบที่นี่มีทัวร์ขี่ช้างด้วย มีคนเข้าใจผิดอย่างฉันปะ
มีคือผมจะบอกก่อนนะครับมีช่วงนึงที่เพื่อนผมมาส่งตัวนี้มาให้ช่วงที่ได้รางวัลใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็ส่งนี่ตัวนี้มาแม่ผมก็ไม่รู้เอาตั้งหน้าไร่คิดว่าจะ present ลูกชายว่าเอ้ยมี The Face เวลามาเที่ยวอะไรเงี้ยตั้งปั๊บวันนั้นอ่ะแม่ผมก็ลงกับพ่อผมลงไปบนต้นไม้ รถขับผ่านมาเปิดกระจกถามเฮียที่นี่มีขี่ช้างด้วยเหรอครับ โอ้ไม่มีครับเอ้าแล้วเฮียเอาป้ายตั้งทำไมอ่ะอ๋อลูกชายผมเขาเป็น The Face The Face ไหนอะพี่ The Face ไหนสรุปไม่มีขี่ช้างอะพี่ไม่เข้าพักครับขับผ่านไปเลย
รู้สึกทำร้ายแขกรับเชิญ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราจะนั่งพูดตรงนี้ไปสักชั่วโมงนึง
ใช่เพราะว่าเราสองคนโอเค
มันสบายอยู่แล้วไง
ได้อยู่แล้ว
แต่คุณเป็นพิธีกรยังไงคือฝีมือคุณมัน
ใช่ก็ต้องแบบหน้างานมันต้องได้
ได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วเอาคอนเทนต์
ตา โอเคเราพูดคุยกับป๊อปปี้พอสมควรและอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาแก้เหงาโดยมีป๊อปปี้มาแก้เหงากับเราสองคนด้วยไกลถึงเขาใหญ่กันเลยทีเดียวไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
ครับ
เพราะว่าเรายังมีกิจกรรมสำหรับเย็นและคืนนี้อีกเดี๋ยวคืนนี้เราไปเจอกันดีกว่านะคะว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกับป๊อปปี้กับการแก้เหงา
ครับผมได้เลย
เนาะแต่ชุดนี้คงไม่เหมาะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวกันอีกทีนึงแล้วไปเจอกันตอนเย็นมืดๆกันเลยดีกว่าค่ะ บาย เทยเที่ยวไทย มึง insert เทยเที่ยวไทย
คุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศค่ำๆแบบนี้นะคะท่ามกลางไร่ศุภิสรา
ใช่ไหม
ลิ้นเป็นอะไรก่อน
ไร่ศุภิสราค่ะอยู่กลางเขาแบบนี้เลย
เพราะว่าวันนี้เราทำอะไรมาหลายหลายอย่างมากเลยนะ ตั้งแต่เช้าที่เราแบบไปคาเฟ่เอ่ยไปสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เอ่ยแล้วก็หนุ่มปอปอของเราเนี่ยพาชมไร่แบบสวยๆงดงามไปแล้ว
อ่าฮะ แล้วก็
เย็นวันนี้ก็มีอีกหนึ่ง activity นะคะ
ที่เรา
ที่เราจะทำกันนะคะ พูดบ้างสิ
อ่ะพูดเลยถ้างั้นพูดเลย
เอออีเจ๊อีเจ๊ใจเย็นๆเรามาด้วยกัน
อ่ะโอเคไหนไหนมาถึงเขาแล้วสิ่งที่น่าทำในการมาเขาเนี่ยมันคืออะไร
นอนนอนนอน
ก็ถูกต้องนะคะไม่ผิดนอนก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำคือ
กินกินกิน
อันนี้ก็ถูกต้องนะคะก็ต้องกินกินก็ต้องนอนนอนก็ต้องกินก็ต้องทำอ่ะอีกอย่างหนึ่งสิ
บรรยากาศ outdoor แบบนี้ต้องกางเต็นท์
เรามีแคมปิ้งดีกว่าเดี๋ยวเรามากางเต็นท์นอนดูดาวชิลๆกับบรรยากาศแบบป่าเขา
แต่ว่าฉันไม่กางเต็นท์ไม่เป็นนะ
ฉันก็กางไม่เป็นเพราะว่าตอนไปเข้าค่ายก็คือบึ้งแล้วมันก็เป็นเต็นท์เลย
เอาอย่างนี้ขอดูขนาดเต็นท์ก่อนว่าดิฉันจะกางไหวไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูเต็นท์หน่อยค่ะ
มันไม่น่าจะยาก
ได้อยู่นะคะหมายถึงคนโยนนะคะได้อยู่นะ
เต็นท์นี้ขนาด6 นิ้วครับผม
ขนาดเต็นท์หรือขนาดอะไรคะ
เล็กมากเลยนะหนูก็9 นิ้วแล้วนะ
นิ้วมือไม่ครบใช่ไหม
เจไม่ไหวแล้วล่ะ
อ้าวล่ะ
อีเจมันไม่ได้แบบว่าแผ่แล้วเหมือน reflect ที่มันเด้งบึ๋งเนี่ย
ใช่เหมือนเคยไปนอนอ่างขางแล้วมันเด้งออกมาเลยเป็นเต็นท์เอาล่ะเอาล่ะกระเทยงานเข้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะลองใช้ความพยายามไหมหรือเราจะเรียกเจ้าของเต็นท์มากางให้เราเลย
และอันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย <laughs> ทำอะไร แล้วมันมีอะไรบ้างเธอ มันต่อกันหมดเลยแล้วมันจะยังไงวะ
เดี๋ยวเราเรียกเขามาเลยดีกว่าค่ะ
เชิญป๊อปปี้เลยจ้า เธอ
ยุงกัดเยอะไปหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยเรายังไงดีอ่ะเราต้องเริ่มจากยังไงอ่ะป๊อปปี้เราจะกางเต็นท์นอนดูดาวกันคืนนี้
อะไรนะเอาผมไม่กางนะดูดาว
เฮ้ย
อ๋อ
ต้องอยู่ด้วยกันดิ
อ๋อต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่ครับผมสอนวิธีการกางเต็นท์แบบง่ายๆนะฮะคือหนึ่งเรากางเสร็จนะครับผมในการที่นี่เต็นท์ผม
อ่าฮะ
มันหัก แล้วกางไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ถ้ามันหักกางไม่ได้เนี่ย มาเต็นท์มันหัก
ดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน
อะไรนะ
หักไหม
อ๋อให้บิดเหรอ
สรุปหักไหม
อ๋อไม่หัก ไม่หักครับ
คุณป๊อปปี้เกาะแกงกูแล้วหนึ่ง <laughs> สรุปไม่หักเนาะ
ตอนแรกบอกกางเต็นท์เป็นตอนนี้ขอเปลี่ยนใหม่ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับมานี่นะฮะอย่างแรกคือทำการต่อให้ครบนะฮะ
ทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้ว
เส้นแรกนี่นะฮะ ปั๊บแล้วเราต้องการนี่ออกมาอันนี้วางก่อน
โอเค วางไว้ก่อน ไม่เสร็จหละคืนนี้
ไม่เสร็จหรอกบอกเลย
โอเค
ว่างั้นว่างี้เลยนะ เหมือนนอนในรถแท็กซี่เหมือนกัน
<laughs> เขียวเหลืองเนาะติดไฟว่างก็คือโอเคแหละเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะแบบหลับนอน ในนี้3คนอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังขาดอยู่นั่นก็คืออาหาร หิวมากเลยตอนเนี้ยป๊อปปี้
มีอะไรทานบ้างใช่ไหมฮะ
แต่แบบอยากได้
ใช่แต่แบบ
feel แบบ camping อะไรอย่างเงี้ย
มัน
ได้ camping แบบเอา camping อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ
ใช่แบบจุดเตาต่างๆได้ให้ความอบอุ่นอะไรได้
หมูย่าง คือผมไม่รู้ไงว่าคุณกินสดขนาดไหนไงของคุณอ่ะ คือถ้าผมรู้
เราสองคนก็คือกินสุกปกติ
เรากินสุกปกติ
แต่ว่าเธอ
อาหารไม่ปกติเหมือนคนอื่น
กินปกติไหมดิบ medium rare หรือยังไง
สุกได้
เสาร์กินได้ไหม
ได้
อาทิตย์
อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ใช่ไหมศุกร์เสาร์อันนี้เอาอันนี้นะ
เขินจังเลย
หาเรื่องซบหาเรื่องซบอีดอก
ไอ้บ้า
หาเรื่องซบเดี๋ยวพอกูจะซบมั่งอะหลบ
ไม่เชื่อไม่เชื่อลอง
อ่ะ
ไหนเนี่ย
อยู่ที่
จ้างร้อยเล่นล้านอีกแล้วนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมอาหารกันก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้หิวมาก
ครับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน
อิ่มจนแบบท้องกลมพร้อมคลอดลูกเลยค่ะตอนนี้
แต่ทุกคนจริงจังเรื่องการกินมากจนกูนั่งกินยาหลังอาหารไป15 นาทีทุกคนยังไม่เลิกเลยค่ะ
เธอทุกอย่างมันอร่อยผลไม้ก็อร่อยที่แม่เอามาให้คือแบบดีมาก
แม่ก็ชอบให้ลูกๆกินอิ่ม
อาหารดีอร่อยแล้วก็แบบ enjoy eating มากเลยมื้อนี้
งั้นเรากินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดีดให้โต๊ะหายนะ
ดีแล้วเนาะใส่เวทมนต์คาถากันหน่อย
โอเค 3 2 1ไป
โอ้ยเมื่อกี้นะเราทานอาหารกันไปแบบอร่อยมากแล้วก็เรียบร้อยแล้วด้วยเคลียร์โต๊ะอะไรเสร็จเรียบร้อยวันนี้ยังไม่ได้เอาจริงๆเราไม่ค่อยได้พูดคุยกับป๊อปปี้เป็นแบบกิจจลักษณะเท่าไหร่เลยนะ
เพราะเวลาเจอกันก็จะแบบว่า ไปเล่นเกมบ้างเจอกันแบบนู่นนี่นั่นบ้างเรามาขอแบบล้วงลึกเล็กๆได้ไหม
โอ้ยล้วงลึกขนาดไหนเนี่ย
เอ้ยลึกไม่ได้หรอกวะเพราะว่า AR นั่งมองตาเขียวอยู่ไม่ให้ลงลึกจ้องไม่ปล่อยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> อยากให้ป๊อปปี้บอกก่อนเลยว่าป๊อปปี้เนี่ยเป็นคนยังไงนิสัยยังไงโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย
โดยอุปนิสัยผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบกวนแบบว่าผมชอบแกล้งคนอ่ะแต่ผมอาจจะเป็นคนที่แกล้งแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่แกล้งจริงจังรวมๆแล้วคือดี <laughs> คือผมอ่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าขี้เล่นดีกว่าเราสนุกกับทุกๆการกระทำทุกๆอย่างที่เราทำอะไรเงี้ย
ทุกๆงานที่เราทำด้วย
ใช่เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราจะทำอะไรเราสนุกอ่ะมันจะ enjoy กับทุกอย่าง ครับ
ประมาณนี้สรุปแล้วคือเป็นคนสนุกร่าเริงนั่นแหละกับงานกับทุกอย่างที่ทำในชีวิต
จริงๆหน้าจอเขาเป็นยังไงอ่ะเบื้องหลังเขา ก็เป็นอย่างนั้นเลย
เอ อ
ยาวจะเว้นทำไมไม่ยาวขนาดนั้น
อันไหนเธอลองของเธอสิ
สเปคผู้หญิงที่ป๊อปปี้ชอบเป็นแบบไหน
ผมชอบผู้ชายครับ
ได้นะ
ไม่หันทำไมเราสเปคเหรอครับผมจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเขาเรียกไม่ค่อยมีสเปคนะในความจริงอ่ะคนหลายคนชอบบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเจอผู้หญิงเนี่ย first impression ต้องมาก่อน สำหรับผมไม่ใช่ ผมเป็นคนที่ได้เจอครั้งแรกอ่ะวันนี้อาจจะไม่ได้ประทับใจนะแต่ในวันข้างหน้าถ้าเราเจอบ่อยๆเข้ารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากขึ้น
อ๋อ
ผมเป็นคนชอบคนแบบนี้สเปคจริงๆผมก็คือชอบคนมี character แหละจริงๆแล้วชอบคนที่แบบว่าไม่ถึงกับ alert จนบ้านะแต่คือแบบ alert แล้วอยู่ด้วยแล้วแบบได้เสียงหัวเราะได้ความสุขจากเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราส่งบวกไปเขาส่งบวกกลับมาให้เรานิดนึงก็ยังดีก็ยังแบบบวกบวกอ่ะไม่ใช่บวกลบเนาะ ไปที่คำถามต่อไปเคยแบบได้รับแบบ DM message ใน IG แบบแปลกๆมาแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
มีครับแล้วก็เยอะด้วยใน IG ด้วยความที่เวลาเขาทักมาเนี่ยมันจะไม่เข้าข้อมูลเราโดยตรง คือจะไม่เข้ามาในช่อง DM โดยตรง เราจะตั้งแบบว่ามีการทักเข้ามาก่อนเราจะสามารถเข้าไปดูข้อความได้ก่อน
มันจะเป็น private
มันจะเป็นช่องนึง
ที่มันจะแบบเหมือน request ข้อความเข้ามาใช่ไหม
ซึ่ง
นึกออก
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบรู้สึกยังไงอารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงงองูหรือเปล่า
อารมณ์ตอนนี้งองูหรือเปล่า
งองูหรือเปล่าง่วงไอ้ไม่เชิงง่วง มีไม้เอกเหมือนง่วง
คล้ายๆง่วงแต่มีไม้เอก
แต่มันจะเสียงสูง
ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ
ประมาณนี้แล้วก็ส่งรูปตัวเองมา
present อะขายของเลย
ถ่ายเซลฟี่ตัวเองเลยแล้วส่งเข้ามาในช่อง DM
เสนอขายเลยเนาะแบบ
เสนอขายเลย
hard sell เราเลย
ผมเห็นทุกครั้งปิดเลยปิดประตูห้องน้ำเข้าห้องน้ำ ล้อเล่น
โอเควันนี้ก็เต็มที่แล้วนะทั้งวันจริงๆคือแบบ
เรียกได้ว่าแบบอยู่กับหนุ่มหล่อคนนี้แบบเต็มที่เลย
นี่เป็นแค่คลิปแรกเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าเขาอยู่กับเราต่ออีกคลิปหนึ่งแน่นอนแต่จะดูว่าเราไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรต้องไปรอชม
ต้องรอติดตามนะคะ
ครับผม
ให้เขาใช้ช่วงนี้ฝากผลงานเขาหน่อยดีกว่า
ครับผมนะฮะกับผลงานนะครับผมตอนนี้ผมกำลังทำช่อง YouTube เองนะฮะก็เป็นช่องปี้และมิตรครับเพิ่งจะทำไป3ซีซั่นฮะ
3ซีซั่นค่ะ
แล้วนะครับช่วงป่นปี้ขยี้หา
3ซีซั่นแล้วซีซั่นละกี่ EP
1 EP ครับ
อ๋อ
ซีซั่น1มี1 EP นับ1
นับ1ฮะ
ซีซั่น2มี EP ที่2ก็คือนับ2
ก็ใช่ครับผม
ก็เป็น2ซีซั่น
เป็นซีซั่น2 EP 1
โอเคตอนนี้ก็
ค่ะมี3 EP 3ซีซั่นแล้วค่ะ
มี3ซี
3ซีซั่นแล้วนะคะ
1 EP ครับ
อ๋อ
ที่มีทางมีละครนะครับผมในช่องอมรินทร์เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วรวมถึงแล้วก็ฝาก IG แล้วกัน
ค่ะ
Poppy LHH ครับผม
ไป follow ไปติดตามกันได้นะคะเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะคะคอมเมนต์ลงคอมเมนต์รูปลงบ่อยอยู่ story ลงบ่อยอยู่แต่ว่า DM ก็เพลาๆลงบ้าง
หมายถึงคนดูเหรอครับ
เราเนี่ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรากางเต็นท์รอเรียบร้อยแล้วนอนนี่ไหม
เหรอ
ทำไมอ่ะดูดาวเข้ากับบรรยากาศเขาใหญ่ไม่เก๋เหรอ
โอเคได้วันหนึ่ง
ใช่นี่เจ้าของไร่มานั่งเองเดี๋ยวเราไปนอนรวมกันเลย3คน
โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ กับ Fanatic Online Channel นะคะ กับรายการ
เหงาอ่ะ
โอเค อยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ลองคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลย ทั้งใน Facebook ใน YouTube นะคะ บอกได้เลยว่าแบบไปนี่สิ มานู่นสิ ไปนั่นสิถ้าเราทำไหวเนี่ยเราทำแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยแล้วที่สำคัญนะ แจ้งเตือนกดกระดิ่งกิ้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 งไว้เลย จะได้ไม่พลาดกัน
เพราะว่าถ้าลงปุ๊บ on ปุ๊บ ดูได้เลยทันทีนะคะ วันนี้เรา 3 คนนะคะ แบงค์
กับพี
และคุณป๊อปปี้ค่ะ
ครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฟัง จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีเธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร และเพื่อวันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ไม่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นอย่างใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ คืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ ใจ